สวัสดีครับช่างกันบ้านเดื่อครับ อันนี้ก็เจาะหน้าต่างก็ตามรับชมครับ
แกงแล้วกันเนี่ย เยี่ยม วางล้างมาแล้วกัน คน
ตกรถข้างใน
ตกลวดเราจะได้มีข้ออ้าง <laughs> เราจะได้มีข้ออ้าง จะไปเอาไม้หน้าตาสีนี่ก็ไม่ได้เอาไป เอามาไว้วาง แล้วไปเอาสังกะสีแม่ใส่มามุงหลังคาไปซื้อมาว่ะ
ลุงจอมมา
อืม
มุงหลังคาเด็
ที่โรงพยาบาล
มุงลงรถผัวเพื่อนนี้
ไม้แผ่นเดียวมันยากเนาะ
ไม่นะเอาหมักหลายนะตั้งไปใส่เบิด ไปเฮ็ดวัดละเขาคัดเอาไปเบิด เขาเก็บของกันนะ ของเจ้าของมันจักอันนั้นนะของเขาหมด
คนชอบเอาก็จะเอา
ไว้
ถือว่าเป็นของเขาก็ได้
แล้วเอามาผู้เดียวชอบไปละ ซื้อไม้แป้นเก่า
คนชอบเอาเปรียบอยู่ไสก็ชอบเอาเปรียบ
อ๋อตาย แม่เห็นแมว คอสิขาดนะ
นั่นนน อยู่ไสก็ชอบเอาเปรียบคนชอบเอาเปรียบคน
ไม่เนาะอันนี้นะขอลุงสีมาเราให้มาเราไม่เพิ่นเลย ไอ้เหล้านะเอาไปเฮ็ดวัดเนาะเหลืออยู่2 แผ่นนี่นะ ไม่4-5 แผ่นนะ เหลือแต่แผ่นแตกๆที่ไม่เฮาแบบเนี้ย
ของขอแผ่นหนาเด้อ อาจจะไม่เห็นก็ได้
เราว่าเอาไปลวดว่าซั่น ไปไว้ยืนนั่งร้านสูง
ยืมแผ่นเดียวก็ได้
ความสามารถ
จริงๆเนี่ยก็ที่ยืนก็แผ่นเดียวก็ได้
ไม่ของลุงอาบมันกระโดดนะ เลยให้บักจ้อมันเลื่อยให้ ไม่นะ เลื่อยเป็นซีกเป็นซีกเอาไว้ยืนนั่งลานเนาะนนตัดแมงต้นม่วงเนาะ
ไม้ม่วงว่ะ
จะไม่อย่างชนะเอาไม่ดูเขาบอกเฮียไปตัดเอาหน้าบนชนะ
เอาไม่ซักว่ะ
เออเอาไม่ซัก
ตัดขายให้ไหม
เออ
ตัดขายให้
เราไปขายให้
เนาะ
ไม่นั่นนะ ไอ้ต้นยูคาอยู่ ปาดเป็นแป้นเป็นแป้น เออนี่เรียกเล็กอันนึงนะเอาปะ นี่
ปกติก็ใช้เหล็กนั่นแหละ
นั่งให้เรียบ ซุมนี้นน
เราเอาน้ำมันขีดไป
มันบ่ขีดตั้งแต่ตอนแรกไงมันขาดนะ
เอา เก้าอี้ขึ้นไปแล้วเอาน้ำไปขีดไปนู่น ปากกาไม่จิกขีด
ปาดปาดปาด มันมาปาดออกเนาะ
เป็นไงที่มันปากอยู่
ซุมนี้มันนั่นอยู่เนี่ยเพราะเขาทาสีเขานั่นนะ โอเคอยู่อันนั้นตีเป็นลูกคลื่นอยู่เนาะ มันถึงจะบอก
อืม
เบาพวกปันเป็นวัดแท้
ไข่แล้ววาง
เมื่อยมาหลายมื้อเนาะมันสะสม
โอ้ขนาดผู้หนุ่มผู้เฒ่าเดี๋ยวขนาด
ผู้เฒ่ายังแข็ง
ประกาศรับสมัครสร้างมานะ
เหลืออยู่สองแผงนี่ไปแล้วมาก่อน
ไปก่อไหม ก่อช่วยนางไหม
เจอแล้วว่า
ก่อปูนอยู่แม่นตี ก่อสนางไว้นาที่หิ้วปูนให้
มันคือตรง
อย่างที่บ่ตรง ก็เอาแนวนิ่งไป มันเกินความสามารถของคนหรอกนะ
เดี๋ยวออกเลย
ออกบ่ ปากกากับรุ่นลายคำ น่ะเริ่มปาดจากหัวนั่นละมาน้อยๆบ่ต้องมานั้นหลายลูก นั่นละ แต่งมานั่นละ
เอาปูนมานะครับ
ว่าหมาอีแม่มันกัดคนกัดผู้ใด
เปลี่ยนได้ให้
เอาเหล็กมาหน่อยสองท่อน มันปิดอันนั้นให้เลยมันเท่าไหร่ละ
12 นาที
ปิดแล้วนน นน ไปแค่นั้นล่ะเอามันยาวแล้ว มันปอกปอกแป๊กปอกแป๊กซื่อๆเนาะ
ตอนนี้ดีกว่าจำเหรอ
บ่
หืม
นี่บ่จำ นี่ก็บ่จำ
ค่อยๆ
ก็จำ
เล่นค่อยๆเล่น
จำก็จำตัว
มันขายของบ้านเนี่ย
นี่จำโอ้ก็ซ้ำเกือบจำแล้วล่ะอีกน้อยเดียวก็จำด้วย ถึงเธอจะเคยผ่านมาเพื่อ